สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องลูก้าจะมาทำอะไรครับ
จะมาตำ
จะมาสวดมนต์ก่อนนอนครับ
จะมาสวดมนต์ก่อนนอนครับ
อ่า เริ่มเลยครับ กราบ น้องก้ากราบ
กา
กราบ
กา
กราบ
กา
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
ภควา
ภะคะวา
พุทธัง
พุทธัง
ภควันตัง
ภะคะวะตัง
อภิวา
อภิวา
เทมิ
เตมิ
กราบ
กา
สวากขาโต
สวักกาตู
ภควตา
ภะคะวะตา
ธัมโม
ธัมโม
ธัมมัง
ธัมมัง
นามัสสามิ
นามัสสามิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภควโต
ภะคะวะโต
สาว
สาวะ
กสังโฆ
สกะสกังสู
สังฆัง
สังกัง
นามามิ
มามิ
กราบ
กา
กราบ
กา
กราบ น้องลูก้าวันนี้วันปีวันขึ้นปีใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Happy New Year
Happy New Year
ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องลูก้า
สมมาสมปิดน้องลูก้า
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวย
ร่ำรวย
ตลอดปีสองห้าหกห้า
ฉลองปีหกห้า
ตลอดปี
ตลอดป
สีองห้าหกห้า
สองห้าหกห้า
นะครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ